เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนการเทรดด้วยเทคนิคที่ชื่อว่า Bollinger Band บวกกับแท่ง 5 วินะครับเป็นการเทรด IQ Option จากคลิปดังกล่าวเนี่ยก็มีหลายๆคนถามมาว่าเอ๊ะเราต้องดูอะไรบ้าง มีรายละเอียดอะไรอีกไหมที่เราต้องดูเพื่อทำให้การเข้าออเดอร์ของเรานั้นมันแม่นยำขึ้น วันนี้ผมก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อมาวิเคราะห์มาเจาะลึกในรายละเอียดให้กับพวกเราได้ดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสอนการใช้ Bollinger Band บวกแท่ง 5 วินาทีของผมเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะครับบน ลิงก์ด้านบนเนี่ยเดี๋ยวผมปักไว้ให้ เป็นยังไงบ้างครับ ดูผลลัพธ์การเทรดแล้วถ้าใครสนใจแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดนะ หรืออยากจะเปิดบัญชีเทรดใหม่เนี่ยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ผมมีลิงก์เปิดบัญชีเทรดไว้ให้กับพวกเรา เพื่อให้พวกเราสามารถเอาบัญชีไปทดลองฝึกใช้งานกันได้ แล้วมาฝึกเทรดไปพร้อมๆกันมาวิเคราะห์กราฟไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ถ้าเปิดบัญชีเทรดแล้วเนี่ยพวกเราจะได้การเปิดบัญชีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบหนึ่งก็คือทำบนเว็บไซต์ ก็คลิกไปแล้วก็เปิดบัญชีด้วยอีเมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่พวกเราชอบแหละหรือถ้าใครใช้อุปกรณ์เป็นมือถือเพื่อกดลิงก์เนี่ยมันจะพาพวกเราไปยังหน้าโหลดแอปพลิเคชัน พวกเราก็โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า IQ Option ขึ้นมานะครับแล้วก็ลงทะเบียนด้วยอีเมล address แล้วก็รหัสผ่านที่พวกเราต้องการเช่นเดิมนะครับจริงๆมันมีวิธีการลงทะเบียนหลายวิธีนะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้อีเมล address จะง่ายที่สุด แล้วก็สะดวกต่อการยืนยันตัวตน สะดวกต่อการแก้ไขข้อมูลในภายหลัง พวกเราจะทำงานได้ง่ายขึ้นถ้าใช้อีเมล address นะครับใครยังไม่มีก็กดลิงก์แล้วก็ไป เปิดบัญชีเทรดกันเดี๋ยวผมมาสอนใช้แอปพลิเคชัน IQ Option กันนิดนึงสำหรับใครที่เพิ่งเปิดบัญชีมาใหม่ๆนะครับหลักการในการเทรด IQ Option เนี่ยก็คือ เราจะทำหน้าที่เป็นคนคาดการณ์ทิศทางของตลาดว่าตลาดจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนนะครับจะขึ้นหรือจะลงอ้างอิงเทียบกันกับจุดที่เราใช้ในการเข้าออเดอร์แล้วดูว่าตอนจบเนี่ยตลาดจะแพงกว่าหรือถูกกว่าจุดที่เราเข้าออเดอร์ถ้าเราคาดการณ์ทิศทางที่ถูกต้อง IQ Option เขาจะจ่ายเงินให้เรา อย่างเช่น ถ้าสมมุติเราลงออเดอร์ละ 2,000 ดอลลาร์แล้ว ชนะเขาจะจ่ายให้เรา 85% 1,700 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ไม่ต้องตกใจนะครับ ข้างบนเนี่ยพวกเราจะเห็นเป็นสีส้ม อันนี้คือเงินทดลองนะครับ เงินจริงเนี่ยจะเป็นสีเขียว เราก็จะมีเงินทดลองตั้งต้นอยู่ที่ 10,000 เหรียญ เงินทดลองเนี่ยแพ้ก็ไม่เสียจริง ชนะก็ไม่ได้จริง ๆ เป็นการฝึกฝน ตอนนี้ถ้าพวกเราเปิดบัญชีมาเรียบร้อย หรือยังไม่ได้เปิดนะกดที่ลิงก์ข้างล่างหรือเปิดบัญชีนะครับผมอยากให้พวกเราฝึกจนชำนาญก่อนแล้วค่อยไปเทรดเงินจริงนะครับเดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปดูวิธีการทำเงินก่อนนะครับผมคาดการณ์ว่าราคามันจะแพงขึ้นผมกดออเดอร์ฝั่งขึ้นตุ้งนะครับกดสีเขียวนะครับบอกว่ามันจะแพงขึ้นแล้วจะจบตรง เส้นสีแดงนะครับเมื่อราคาวิ่งไปถึงเส้นสีแดงเมื่อไหร่ก็ออเดอร์จบตอนนั้น แล้วดูว่าตอนจบเนี่ยเราชนะหรือเราแพ้นะครับใน binary option หรือ iq option เนี่ยถ้าเราคาดการณ์ผิดเนี่ยเราจะเสียเงินลงทุนทั้งหมดในออเดอร์นั้น ตรงนี้จะเป็นเวลาที่ใช้บอกว่าเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่รอให้ราคาเขาจบเนี่ยอีก 10 กว่าวินาที ถ้าเขาจบข้างบนผมจะชนะ ถ้าเขาจบข้างล่างผมจะแพ้ 3 2 1ตอนนี้ เสมอนะครับไม่ได้ไม่เสียนะครับแต่ตรงนี้จะได้เฉพาะ binary option นะครับในมือถือมันจะไม่มี binary option ในมือถือมันจะมีการเทรดที่ชื่อว่า digital option ถ้าเป็น digital option เนี่ยเสมอแพ้นะครับต้องชนะเท่านั้นเราไปดูต่อผมยังคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นต่อผมกดขึ้นต่อ นะครับโอเคนี่จบแล้วนะครับพอจบถึงเส้นสีแดงจบปุ๊บราคาแพงกว่าราคาตรงจุดเข้าออเดอร์ของผมนะครับผมก็ได้เงิน 1,700 เหรียญดอลลาร์โอเคเมื่อพวกเราเทรดไปแล้วเดี๋ยวผมพาพวกเราไปดูวิธีการ set up นะฮะตัวตั้งค่าการเทรดแบบที่ผมใช้กัน เมื่อพวกเราเข้าใจวิธีการเทรด IQ Option แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาพวกเราไปตั้งค่าก่อนว่าการเทรดนี้เราต้องใช้หน้าตาของการตั้งค่าแบบไหนบ้าง ในการเทรดนี้ผมจะไม่ได้ใช้กราฟเส้นแบบที่เราเห็นนะตอนนี้นะครับเราจะเทรดด้วยกราฟแท่งเทียน วิธีการเลือกให้เป็นกราฟแท่งเทียนก็คือ เราก็จะไปที่เมนูด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับพวกเราเห็นตามเมาส์ผมเนี่ยนะครับก็คลิกที่เมนูแรกเลยนะครับที่เป็นเส้นยึกยึกยือเนี่ยเป็นเส้นกราฟเนี่ยนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วเลือกตัวเลือกที่2นะครับที่ชื่อว่า candles ที่แปลว่าเทียนนะครับตัว candles เนี่ยก็จะพาพวกเราไปได้กราฟแบบนี้เป็นกราฟที่มีลักษณะคล้ายๆเทียนเราเรียกว่ากราฟแท่งเทียนนะครับพอได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาให้เราเปลี่ยนสีได้ด้วยถ้าเราต้องการผมใช้สีมาตรฐานนะครับ เมื่อเลือกเรียบร้อยพวกเราก็มาที่ตัวเลือกที่2นะครับที่เป็นตัวหนังสือ 5S นะครับแปลว่า 5 วินาทีนะครับก็คือในตัวเลือกนี้เราจะสามารถมาเลือกขนาดแท่งเทียนได้นะครับแต่ว่าแท่งเทียนที่เราจะใช้กันในเทคนิคนี้เนี่ยเราจะใช้แท่งเทียน 5 วินาทีครับคลิกเลือกตรงนี้เลย นะครับเราจะได้แท่งเทียนเล็กๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ในการวิเคราะห์เราจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งเข้ามาช่วยเป็นเครื่องมือ indicator นะครับหรือตัววิเคราะห์ข้อมูลนะครับตัว indicator ที่ผมใช้เนี่ยมีชื่อว่า Bollinger Band ผมเรียกย่อๆว่า BB นะครับเวลาพวกเราคลิกเข้ามา ในตัวเลือกด้านล่างเมนูที่ 2 แบบนี้นะครับมันจะมีโอ้โหมีตัวเลือกเยอะมากเลยพวกเราไปที่ Popular ก็ได้ที่บอกว่าเป็นที่นิยมเนี่ยนะครับเลือก Popular เสร็จแล้วด้านบนเนี่ยจะมีช่อง Search อยู่พวกเรา Search เลยหรือพวกเรามองหาก็ได้ถ้า Search ก็ใช้คำว่า B นะครับเนี่ย Bollinger Band พวกเราก็จะได้ตัวเลือกนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับหรือถ้าพวกเรามองหาเนี่ยพวกเราก็จะเห็น Bollinger Band อยู่ตรงนี้คลิกเข้าไปพอคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นหน้าตั้งค่าของ indicator นะครับซึ่งใน indicator เนี้ยผมจะไม่ได้มีการปรับค่าอะไรคือใช้ค่ามาตรฐานที่ทางโบรกเขาให้มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเปิดมาเรียบร้อยพวกเรากด apply นะครับกดนำไปใช้ได้เลยนะครับเราจะได้ มีเส้น พวกนี้โผล่ขึ้นมาอีก 3 เส้นนะครับนี่คือ Bollinger Band นะ Bollinger Band เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 เส้นคือเส้นกลาง เส้นบนแล้วก็เส้นล่างนะครับ3เส้นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับตัว Bollinger Band เนี่ยจะทำหน้าที่ประมาณการทิศทางคร่าวๆของการเคลื่อนที่ของราคานะครับซึ่งเป็นการบอกย้อนหลังนะครับเป็นบอกเอาข้อมูลในอดีตมาบอกเราว่าเขาเคลื่อนที่ประมาณนี้อย่างเช่นเราเห็นเส้นกลางดิ่งลงแบบนี้เห็นไหมครับก็แปลว่ากราฟกำลังวิ่งลง ซึ่งเราก็จะเห็นจากแท่งเทียนเนี่ยเขาวิ่งลงเห็นไหมครับนะแปลว่าราคาของกราฟราคาของสินทรัพย์ที่เรากำลังเฝ้าดูอยู่เนี่ยมันถูกลงนะครับมันเป็นอดีตนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาอดีตมาคาดการณ์อนาคต หรือจะมาใช้ในการเทรดได้ยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้จะพาไปฝึกวิเคราะห์ออเดอร์ซึ่งเป็นออเดอร์เก่าที่ผมเคยเทรดไว้แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากฟังการเรียนรู้วิธีการใช้เทคนิคนี้แบบที่เคยทำไว้ให้ดูเนี่ยก็ดูที่ลิงก์ด้านบนหรือลิงก์ใน description ของคลิปนี้นะครับผมจะวางลิงก์ไว้ให้พวกเราจะได้ไปเรียนรู้กันได้ โอเค พวกเราตั้งค่าเป็นเรียบร้อยนะครับ พวกเราเข้าใจ วิธีการเทรด IQ Option แล้วเดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์ออเดอร์กันครับ ไปลุยกัน ครับนี่คือการวิเคราะห์ออเดอร์นะครับที่เทรดด้วยเทคนิค Bollinger Band บวกแท่ง 5 วินาทีออเดอร์ที่เราจะวิเคราะห์เนี่ยเป็นออเดอร์ที่ผมเทรดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำคำอธิบายไว้ เดี๋ยวผมมาอธิบายการตัดสินใจมุมมอง สิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมสังเกตในกราฟ เพื่อให้พวกเราได้เก็บเป็นความรู้นะก่อนที่เราจะไปดูสิ่งเหล่านั้นผมอยากให้พวกเราสังเกตการตั้งค่าของผมก่อนนะครับคือด้านซ้ายมือเนี่ยผมใช้แท่ง 5 วิ พวกเราเห็นไอ้เส้น 3 เส้นเนี่ยก็คือ Bollinger Band เทคนิคของเราเนี่ยเราอยากเห็นแท่งเทียนวิ่ง แล้วทำให้ Bollinger Band เนี่ยมันเกิดการนอนตัวนะเป็นเส้นตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับปกติ Bollinger Band มันอาจจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่ชอบนะครับเราชอบให้เขานอน ซึ่งตอนนี้เรากำลังเจอ Bollinger Band ที่วิ่งขวางนะครับตอนนี้มาเลือก ตัวขนาดการลงทุนกันนิดหนึ่งนะครับที่ 150 เหรียญดอลลาร์สหรัฐในออเดอร์นี้นะครับ ตุ้มผมกดเรียบร้อยนะครับในออเดอร์นี้ผมกดตรงนี้นะครับผมเห็นอะไรทำไมผมกดตรงนี้นะครับ ผมเห็นกราฟนะครับมีการกลับตัวขึ้นไปจากข้างล่างเนี่ยนะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วเขาก็ไปเจอตัว Bollinger Band เส้นกลางที่ตรงเส้นกลางเนี่ยก็จะทำหน้าที่คล้ายๆแนวต้านได้ แล้วภาพรวมของ ตลาดนะครับมีการวิ่งลงเห็นไหมพวกเราเห็นการทำยอดที่ต่ำลง เนี่ยตรงนี้นะครับนี่คือยอดของกราฟนะครับจุดสูงสุดของกราฟเนี่ยเขาต่ำลงนะครับแล้วยังมีการทำจุดต่ำสุดของกราฟที่ต่ำลงด้วยนี่คือจุดต่ำสุดเดิมนะครับแล้วก็มาทำจุดต่ำสุดใหม่ซึ่งมันต่ำลงนะครับเพียงแต่ว่าจุดต่ำสุดใหม่เนี่ยมันมาชนกับแนวรับเก่าผมก็เลยไม่ได้เทรดถูกไหมแต่ตอนนี้ผมรอเขาย่อขึ้นไปพอเขาย่อขึ้นไปก็ไปถึงเส้นกลางนะครับ เนี่ยแล้วก็มีการกลับตัวลงเป็นแท่งสีแดง ซึ่งผมอยากให้ดู จุดที่มีการกลับตัวลงนะครับว่า จุดนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับแนวนะครับ ตรงนี้มันมีแนวรับอยู่พอมีแนวรับอยู่แล้วกราฟมันไปกลับตัวลงมาตรงนั้น ก็ตีความว่าแรงขายกำลังเข้ากราฟมันมีการเคลื่อนที่ลง สร้างยอดที่มันต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับมีการสร้างฐานที่มันต่ำลงมาเรื่อยๆ ภาพรวมบอกเขาว่าแรงขายกำลังเข้ามา แล้วกราฟก็ขึ้นไปไปรับแรงขายนะครับไปรับแรงขายจากบริเวณที่เป็นแนวรับเก่านะครับนะฐานเก่าตรงนี้นะครับก็มันตรงกับ Bollinger Band หรือ BB เส้นกลางพอดี ผมก็ตีความว่าเฮ้ยแรงขายกำลังมาช่วงนี้แรงขายดุนะ ผมก็เชื่อมั่นในฝั่งแรงขายพอกราฟลงมาผมก็กดออเดอร์ไปในทิศทางเดียวกับฝั่งแรงขาย นี่คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์ในออเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างที่เราวิเคราะห์ไหมนะครับ ไปดูกันไงตอนนี้แบบแรงเขาสู้กันนะมีแรงซื้อแท่งสีเขียวขึ้นมา มีแรงขายแท่งสีแดงขึ้นมาเขาก็สู้กันนะครับ การต่อสู้เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่ากราฟเรามันอยู่ใกล้แนวรับไง กราฟมันมาอยู่ใกล้แนวรับนะครับ เนี่ยแถวนี้มันมีแนวรับอยู่นะครับ กราฟมันมาอยู่ใกล้แนวรับตรงนี้นะครับ ซึ่งทำให้ราคามันลงมาแล้วก็มาเจอแรงซื้อนะครับ แนวรับก็คือพื้นที่เป็นโซนของแรงซื้อนะครับ แต่ ภาพรวมของกราฟขณะนี้มันกำลังอยากจะลงไง แล้วตอนนี้เขาก็ลงได้จริงๆนะครับ สุดท้ายออเดอร์นี้ก็ชนะไปนะครับ โอเค อันนี้คือออเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่ 2 กัน อันนี้คือคู่เงิน EURUSD เหมือนกันนะครับ กราฟมีการเคลื่อนที่ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วพวกเราสังเกตไหมครับ เราจะเห็นการทำกรอบอีกแล้ว ราคาวิ่งอยู่ในกรอบเห็นไหม ข้างล่างก็เท่ากันนะครับ ข้างบนก็เท่ากันนะ คือมันไม่ไปไหน มันวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้แหละนะครับ เป็นเหมือนกรอบ sideway เล็กๆกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากให้สังเกตอีกอันหนึ่งก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าตัว เส้น Bollinger Band เนี่ยจากวิ่งลงเห็นไหมเส้น BB วิ่งลงตอนนี้เขาเริ่มนอนเห็นไหมเขาเริ่มนอน เข้าตามทฤษฎีที่เราคุยกันไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเราจะเทรดเราก็ต้องรอดูสัญญาณก่อนนะครับ ว่าเราจะเทรดได้ตอนไหนนะครับ เดี๋ยวไปรอดูสัญญาณกัน ให้กราฟเขาเคลื่อนที่แล้วก็เซตสัญญาณให้เรานิดหนึ่งนะครับ คุณสมบัติของเทรดเดอร์ที่ดีก็คือเราต้องรู้จักรอสัญญาณที่ชัดเจนนะครับ รอเงื่อนไข นะครับ สิ่งที่ จะทำให้เราได้กำไรในตลาดเนี่ยไม่ใช่การเข้าออเดอร์บ่อยๆ หรือออกออเดอร์เยอะๆนะสิ่งที่เราจะทำให้เราได้กำไรก็คือเข้าออเดอร์อย่างแม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเราอาจจะรอนานสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอนะครับ อย่างตอนนี้ถามว่าผมรออะไร เราจะเห็น Bollinger Band มันตีบเข้ามานะครับ เป็นมุมแคบๆผมรอให้เขาเกิดการทะลุไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เลือกทางไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อย่างเช่น ตอนนี้เขาเลือกทางลงนะครับ แท่งเทียนที่ทะลุลงมานะครับ คือแท่งนี้ ทะลุลงมา เป็นแท่งที่มันระเบิด Bollinger Band ออกมา ระเบิด BB ออกมา นี่คือแท่งสัญญาณในการเข้าออเดอร์ของผมนะครับ ผมก็เข้าต่อทันทีในแท่งถัดไปนะครับ นี่คือสัญญาณการเข้าออเดอร์ตรงตามทฤษฎีที่เราคุยกันไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นที่เป็นคลิปสอนเทรดนะครับ หลักการก็คือในขณะที่เขากำลังสู้กันอยู่เนี่ยคือแรงซื้อแรงขายมันไม่มีใครชนะ มันอยู่ในกรอบแคบๆใช่ไหมครับที่ผมตีกรอบให้พวกเราดูเมื่อครู่นี้ แต่เมื่อเขาเลือกทาง นะด้วยการทะลุ Bollinger Band ลงไปทะลุ BB ลงไป ก็ตีความว่าฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งที่แรงกำลังเข้ากระทำอย่างเช่น ระเบิดลงมาด้านล่างนะเส้นล่างแล้วอ้าออกแบบ BB อ้าออก ก็บอกว่าแรงขายจะทำให้ แรงขายกำลังแข็งแรง แล้วก็พอบอกแบบนี้ปุ๊บเราก็เลือกเข้าฝั่งแรงขายนะ มุมมองง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ นี่คือทฤษฎีที่เราเทรดกันในออเดอร์นี้นะครับ อย่างอันเนี้ยอาจจะมีคนถามนะครับว่าเนี่ยทำไมเราเห็นกราฟทะลุขึ้นไปแบบนี้ นี่กราฟทะลุขึ้นไปแบบนี้นะครับทะลุเส้น BB ขึ้นไปเห็นไหมเนี่ยทำไมผมไม่เทรดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเขาเส้นกลางเขายังไม่นอนลงไปเห็นไหมเส้นกลาง BB กลางเขายังขวางอยู่นะครับยังพุ่งขึ้นไปอยู่เขายังไม่ได้นอนอย่างชัดเจนนะครับ พอยังไม่ได้นอนเนี่ยเขาอาจจะขึ้นต่อก็ได้นะครับเขาจะขึ้นต่อได้เพราะมันก็เป็นสัญญาณขาขึ้นไงก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขของทฤษฎีเทรดเรา ทฤษฎีเทรดเราไม่ได้วิ่งไปกับเทรนด์แบบนั้น เราต้องการตอนที่เขาเลือกทางนะครับหลุดจากกรอบพักตัวแล้วเลือกทางเราใช้ทฤษฎีนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยไม่ได้เทรดนะครับ ไปดูกันต่อ โอเค ผมตีเส้นนะครับ ผมตีเส้นนี่คือวิธีการตีแนวรับแนวต้านของผม ผมตีเส้นไว้ นะครับ ตอนนี้กราฟขึ้นไปใกล้แนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็ เกิดการย่อตัวลงมานะครับ เกิดย่อตัวลงมาเป็นแท่งสีแดงนะครับ ไอ้แท่งนี้เราเรียกว่าแท่ง rejection นะแท่งนี้ เรียกว่าแท่ง rejection นะครับ ถ้าพวกเราย้อนไปดูทางซ้ายมือนิดหนึ่ง พวกเราจะเห็นว่าจริงๆกราฟแท่งเทียนเรามันจะไปไม่ถึงเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยยังไปไม่ถึงนะครับ ถ้าพวกเราย้อนไปดูนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีเกิดการตีแนวนะ เดี๋ยวผมไปช้าๆนะครับ แล้วผมจะ หยุดนะ อันนี้หยุดเรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่เรามองมาที่แท่ง 5 วินาทีเนี่ยนะครับ เราเห็นแนวที่เรียกว่าแนว calibrate อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันสอดคล้องกับตำแหน่งของจุดที่เขาขึ้นไปสัมผัสพอดีเลยนะครับ แล้วก็ reject ก็คือย้อนกลับมานะครับ คือถูกปฏิเสธด้วยแรงขาย ข้างบนนี่แรงขายเยอะไหมเนี่ยตรงนี้แรงขายเยอะนะครับ ส่งกราฟลงมาได้แบบ ต่ำเลยนะ กราฟวิ่งลงจากตำแหน่งนี้ลงมาต่ำอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งตรงนี้ก็คาดหวังว่าจะมีแรงขายส่งกราฟลงมาเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือมุมมองในการมองและวิเคราะห์กราฟของผมนะครับ เดี๋ยวเรารอดู ผมก็เข้าออเดอร์หลังเกิดแท่งนี้นะครับ ก็เข้าออเดอร์ไปนะครับ คือถ้าเรา คาดการถูกเนี่ย มันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวก็จบออเดอร์ การฝึกฝนการใช้เทคนิคที่เราได้สนใจที่อยากจะใช้เนี่ยก็ต้องฝึกให้ดีนะครับ ฝึกดีๆ ฝึกจนชำนาญสังเกตสังกาว่ามีอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคต่อชัยชนะของเรา แล้วนำความรู้นั้นมาประกอบการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ของเราให้มันแม่นยำนะครับอันนี้เราก็ได้กำไรไปนะครับออเดอร์นี้ 142.67 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปอีกออเดอร์เดียวนะออเดอร์เดียวนิดเดียวอ้าว อันนี้เข้าออเดอร์เลยนะครับเหตุผลในการเข้าออเดอร์นะครับก็กราฟมีการพักตัวเห็นไหมเหมือนการพักตัวนะครับนะBB เริ่มจะนอนแล้วแต่ยังนอนแป๊บเดียวนะนอนแป๊บเดียวนอนนิดหน่อยนะครับเนี่ยแต่ว่าเราก็เข้าเพราะว่าแดงนี่ลงมาแบบโอ้โหทะลุลงมาแบบทะลุทะลวงเลยเราก็เข้าออเดอร์นะครับก็คือเชื่อว่าหลังจากที่เขาต่อสู้กันแรงซื้อแรงขายเขาสู้กันอยู่ในกรอบสีเขียวอะ สุดท้ายแรงขายชนะไงลงตุ้มลงมาเลยนะครับเขาเรียกว่าเกิดการ break out นะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บผมก็เข้าในฝั่งแรงขายนะครับกด sell เข้าไป1ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลกันครับว่าออเดอร์นี้ผลลัพธ์ของการเทรดเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นออเดอร์สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ คือพวกเราจะเห็นว่าเวลาในการเทรดเนี่ยผมก็ใช้เทคนิคที่สอนในคลิปที่ปักหมุดไว้ให้เรานะครับเป็นคลิปที่อยู่ใน คำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับเทคนิคนั้นผมก็ใช้เหมือนออเดอร์เนี่ยผมก็ใช้เทคนิคนี้แหละนะครับรวมถึงผมก็ใช้เทคนิคในเรื่องของแนวรับแนวต้านมาประกอบด้วยยังไงก็ตามผมก็จะทำคลิปเรียนรู้แบบนี้มาให้พวกเราเรื่อยๆนะครับนี่คือ การเข้าออเดอร์แบบที่เราคุยกันแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์กราฟในวันนี้ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับวิเคราะห์ออเดอร์จบเรียบร้อยแล้วพวกเราพอเข้าใจการเทรดด้วย Bollinger Band หรือ BB บวกกับแท่ง 5 วินาทีมากขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าเข้าใจมากขึ้นหรือมีคำถามอะไร ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากฝึกเทรดแล้วนะสนใจอยากจะเทรดนะครับแต่ว่าไม่มีความรู้เลยผมแนะนำนะไม่ต้องกลัวนะครับสิ่งที่อยากแนะนำก็คือยังไม่ต้องใช้เงินใช้เวลาของเราเนี่ยมาหาความรู้ด้วยการเปิดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ผมให้ไว้เนี่ยนะครับเป็นลิงก์เปิดบัญชีเทรดนะครับหรือในโพสต์ปักหมุดก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้พวกเราก็เปิดไปแล้วมันมีบัญชีทดลองเป็นสีส้มๆเหมือนที่ผมเอามาทำให้พวกเราดูอ่ะพวกเราลองไปฝึกดูฝึกตามเทคนิคนี้ก็ได้นะครับหรือจะฝึกตามเทคนิคอื่นที่ผมจะทยอยลงมาให้ดูในคราวหน้าก็ได้หรือถ้าใครอยากที่จะ เอาจริงเอาจังนะครับผมมีคอร์สสอนเทรดผมเป็นโค้ชสอนเทรดมา 5-6 ปีแล้วนะครับมีนักเรียนหลายพันคนอยู่ในตลาด Binary Option ของบ้านเราอะนะครับ ก็ถ้าใครอยากฝึกจริงๆก็ทักไปที่ Line ID @CoachDome นะผมจะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตรงนั้นซึ่งอาจจะตอบช้าบ้างเร็วบ้างแต่ว่าเดี๋ยวข้อมูลอยู่ในนั้นแหละนะครับใครสนใจอยาก take course อยากลงเรียนจริงๆจังๆก็ไปที่ตรงนั้นได้นะหรือผมแนะนำง่ายสุดนะเปิดบัญชีทดลองดูชอบไปลุยต่อถ้าไม่ชอบก็พอแค่นั้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ ก็การเทรดเป็นสิ่งที่มีความเสี่ยงสูงอย่าลืมฝึกฝนเยอะๆนะครับและใช้เงินเย็นมาเทรดอย่าเอาเงินทั้งหมดมาเทรดผมอยากเห็นพวกเราเป็นเทรดเดอร์ที่มีความรู้ไม่อยากเห็นพวกเราเป็นนักพนันนะครับวันนี้จบคลิปนี้แค่นี้แล้วพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบสวัสดีครับ